คลิปนี้ได้รับการสนับสนุนจากเรือจีโร่เติมกันได้ทุกแพ็กในเกมถูกกว่าเติมเอง มั่นใจปลอดภัย สนใจเติมเงินแพ็กเกจไหนสามารถสอบถามได้เลยที่ inbox ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิป คลิกเลย ครับสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม Blue Archive วันนี้ก็จะมาแนะนำทีมตี Hieronymus Insane กันนะครับนะก็ว่าแล้วก็ไปกันเลยครับ โดยตัวละครนะครับผมนะที่ผมจะเอามาอันนี้จะเป็นทีมสามัญค่อนข้างจะเล่นง่ายกันละกันนะครับผมก็คือทีมของโคโคนานั่นเองนะซึ่งก็จะมีตัวละครดังต่อไปนี้เลยครับ หลักๆครับผมอีซึนะนะครับผมนะเป็นอีซึนะซัมเมอร์ครับโดยสำคัญจริงๆครับผมก็คือ skill พื้นฐานนะครับนะต้องเต็มนะครับผมทำไมเราต้องการ skill พื้นฐานเต็ม เราต้องการลดความสามารถต้านทานคีนะครับนะตัวส่วนนี้นะและอี skill ครับผมนะถ้าอัดเต็มได้ก็ยิ่งดีนะครับ ตัวส่วนนี้นะ ต่อมาครับผมโฮชิโร่ซัมเมอร์ครับตรงส่วนนี้ลุงโฮเราสามารถใช้ลุงโฮแบบไหนก็ได้นะครับผมนะจะเป็น5ดาวปืน1หรือ5ดาวปืน2ยังไงก็ได้ทั้งนั้นนะครับนะ แน่นอนว่าอี skill ต้องเต็มนะครับผมนะและ skill รองก็ต้องเต็มเช่นเดียวกัน อีกตัวละครหนึ่งครับผมก็คือนางเอกของเรารอบนี้ครับผมนะโคโคนะครับโคโคนะเนี่ยเราจะใช้นะครับผมนะ5ดาวนะครับนะทำไมต้องใช้5ดาวครับจะได้เล่นง่ายๆนะครับนะตรงส่วนนี้ skill all max นะครับและก็สุดท้ายครับผมก็คือตัวของอาสุสะของเราครับนะอาสุสะที่ผมใช้นะครับผมนะก็เป็นตัว5ดาวปืน3นะครับนะ5ดาวปืน3 skill all max เรียบร้อยครับ special เป็นฮิมาริอาโกะนะครับนะ skill ก็เต็มทั้งคู่นะครับนะในส่วนของฮิมาริกับอาโกะนะครับ เซต skill เริ่มต้นนะเราจะเซตนะครับผมอย่างแรกก็คือ skill ของโคโคนะ ลูโฮนะครับนะและก็เป็นฮิมารินะครับเพราะว่าเราจะเอาฮิมาริครับผม buff ให้อิซินะและก็อิซินะติตะเกเตะตะเกียงก็คือจบนะ เอาละว่าแล้วก็ไปกันเลยครับ
ココナにお任せください。
มาปุ๊บครับสิ่งแรกเราทำก็คือเอาโคโคนะฮิวให้จับตะเกียงก่อนเลยพอฮิวเสร็จปุ๊บนะก็เอาลูโฮครับ buff ให้ปาร์ตี้ รอ skill ลูโฮ buff ปาร์ตี้ครับจากนั้นใช้ฮิบาริครับ buff ให้กับตัวของอิซินะนะเพื่อให้อิซินะเตะตะเกียงทีเดียวแตกเลย
ここを少し補強して
แล้วก็เตะปึ้งแตกเรียบร้อยครับพอเสร็จแล้วพอละจากนั้น debuff ของตะเกียงใกล้หมดแล้วก็ฮิวโคโคนะต่ออีกรอบนึง จากนั้นก็เอาอาโกะกับฮิมารินะครับนะ buff ให้กับตัวของอาสาแล้วก็เอาสะยิงใส่ไปเลยครับ และก็ที่เหลือนะครับนะลุงโฮครับก็ใกล้ skill จะหมดแล้วเราก็ให้ skill ลุง run ไปสักแป๊บนึงแล้วก็เอา skill ลุงโฮ run นะครับนะ debuff ของตะเกียงใกล้หมดแล้วก็เอาโคโคนะครับผมรอจ่อเลยนะพอหมดปุ๊บก็ฮิวปั๊บเลยครับ รอให้หมดก่อนนะ หมดปุ๊บก็ฮิวเลยครับนะจากนั้นก็เอาฮิบาริกับอาโกะครับผม buff ให้อาซุสะแล้วก็อาซุสะยิงปิดไปได้เลย
弱点は把握済みです。これで楽になるはず。
โอเคครับนะทีนี้เราก็ปล่อยให้ skill run สักพักหนึ่งนะ
びっくりしました。
นะครับผมตอนนี้ตรงส่วนนี้มันจะมีในส่วนของโคโคนาครับนะเราก็สามารถเอาโคโคนาฮิวตะเกียงได้นะ นี่นะครับนะ ดูเช็คก่อนนะครับผมมีใครใกล้ตายหรือเปล่านะ แล้วก็ฮิวตะเกียงเลยครับเพื่อความชัวร์นะ แล้วก็ที่เหลือก็ buff ให้เรียบร้อยครับแล้วก็ยิงไปได้เลย ผมลา skill ซีนะไปหนึ่งทีด้วยนะเอาละทีนี้เข้าสู่ phase 2อย่างง่ายละ ก็ buff ปุ๊บก็เอาอิซึนะครับผมเอาโคโคนานะฮิวตะเกียงก่อนเลยแต่อิซึนะก็ใกล้ตายเหมือนกันนะนี่ก็เสียวเหมือนกัน และก็ต่อเลยครับนะ buff ให้กับตัวอาซุสะเลยครับผมอาโกะ buff ต่อนะแล้วก็ต่อเลยครับตั้งเข้าไปครับ
次も
โคโคนาฮิวฮะอุ้ยเกือบตายครับอีกนิดเดียวเอง
風紀委員会からの指
ที่เหลือก็ไม่มีอะไรครับผมนะก็เลือดบอลเหลือแค่นั้น ถ้าติดคีก็คือจบ
あとはお
กลัวมันเนี่ยลูก skill ลูโฮมันหมดไปก่อนครับผมน่าเสียดายไม่งั้นป่านนี้ก็คือจบแล้วไม่เป็นไรครับนะตรงส่วนนี้ก็ค่อยๆ run ไปตามปกติไป
ここを少し補強しておきましょう。
โอเคครับที่เหลือเราก็ไม่มีอะไรครับนะยิงเตะตามปกติจบเกมนะก็ถือว่าง่ายนะครับตรงส่วนนี้ ข้อควรระวังครับผมก็คือตัวอาซุสะเนี่ยถ้าโดนเล็งขึ้นมานี่คือขั้นปิวเลยนะดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดถามว่าจุดที่น่ารำคาญจริงก็คือ เราคงต้องลุ้นครับผมให้อาซุสะอย่าโดนเล็งบ่อยเกินไปเพราะว่าน้องแกไม่ใช่ตัวที่จะสามารถทน damage ของฮิโรนิมัสได้นะครับนะที่เหลือก็ใช้โคโคด้าครับผมฮิวตะเกียงไปเรื่อยๆนะแค่นี้ก็เสร็จแล้วที่เหลือก็ไปลุ้นในส่วนของ cri damage อีกทีครับหมดเรียบร้อยพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ